มาครับ สร้างอุยครับพาทีมงานมากู้รถครับยามค่ำยามคืนที่เก่าครับพี่น้องครับ อยู่ที่บ้านหนองแวงครับอำเภอโนนละลายครับจังหวัดสุรินทร์ ตำบลหยังวะบ่หูเนาะ อ่าผ่านไปก่อนครับ ฝากน้ำพีน้ำหนองคือเขาครับ ไปบ่ฮอดครับจอดบ่ถึงครับ รถเกี่ยวข้าวรถแมคโครติดลมตกสาตกคลองครับช่างอุยช่วยได้ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดฝากน้ำพีน้ำหนองครับ โทรปรึกษาหารือครับไม่จ้างไม่ว่ากัน
เตรียมทำการแสดงครับ เดินมาเดินมา ดับเครื่องดับเครื่อง
ไม่ใส่กระสอบเช็คดีๆครับเช็คดีๆเดี๋ยวมันฟาดทองอ่างครับผม อ่า ปลอดภัยแน่นอนครับ ใช้บริการทีมงานช่างอุ้ยครับขึ้นมาแล้วครับ แต่ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับเช็คความละเอียดให้เรียบร้อยก่อนครับเดี๋ยวไม่ไปฟาดทองอ่างแตก เบิดเงินไหลครับ ค่าแรงบ่แพงอย่างที่คิดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ทีมงานช่างอุ้ยครับ คุยกันได้ครับคนเฮาบ่กินข้าวคำเดียวครับผม นี่ครับ นาเฉิดมาแล้วครับผม
บ่บ่เปื้อนดอก
นี่ครับดำเนินที่การโดยปลาเรื่องครับปลาเรื่อง
มันบ่น่าเปื้อนนะสายพานบ่เปื้อนดอกนี่
ปลาเรื่องเสียโบดครับ
บ่ทันถึกน้ำอยู่
ขาดบ่
นี่นี่สายพานใส่เดียวนี่แหละขาด
เบิ่งดีๆเลยครับ ผมเคยเห็นไหมมันฟาดทองอ่างแล้วมันตัวเดินพังมันบ่คุ้มครับ
มีมีมีบ่
ใจสาหน่อยหน่อยนึงครับ เดี๋ยวไปซื้อปลามาเลี้ยงได้เลยครับ นี่ครับ
เห็นบ่ตาม บ่บ่แล้วค่อย ตัวบ่มีนะ บ่มีหรอก สายพานบ่เปียกดอกเนาะสายพานบ่เปียกดอก เจ้ามึงเลยมาตื่น นาทีจุ่มนาทีขาดตลาดสายพาน
เช็คเช็คความพร้อมครับ เดี๋ยวไม่ฟาด ท้องอ่างครับ ไม่คุ้มครับ เช็คดีๆก่อนครับ
มีบ่ บ่มีแล้วมั้ง มีบ่มีแล้วมั้ง เพราะมันมันสั่นมัน ถ้าน้ำมึงมีแหละครับมันอันนี้
แม่นบ่ตัวนี้ตัวนี้ที่ว่าตัดออกที่แรก
ตัวโดนย่านั้นเอาออกแล้ว นี่นี่ตัวยาวตัวแรก
ยันไปถึงมอเตอร์เนาะเสียเนาะไม่คุ้มเลยครับ อย่าสตาร์ทเครื่องเลยพี่น้องเนาะเวลา น้ำท่วมโคเวียงเนี่ยอันตรายครับทีมงานช่างอุ้ยไม่แนะนำเลยครับ เพราะเครื่อง เจ โอ นะครับตระกูล เจ โอ ราคา เหยียบเหยียบสองแสนครับ ไม่คุ้มครับ
เดี๋ยวนี้มันขันมันมีมันก็มี
นะปรึกษาช่างอุ้ยครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ครับ
ต่ำซอมึงก่อน
หาค่าหลักบ่แพงอย่างที่คิดครับผม คุยกันได้ครับ ให้เท่าไรก็ว่ากันมา พอสมน้ำสมเนื้อครับผม ปลอดภัยแน่นอนครับ แม่นบ่น้องละ โอ้ เจ้าลงดิ
บ่ครับ
ไผกัน
ที่ครับ
ว้ายมึงเทอีกโอ้สัตว์
ตัวสันนี่เขาไม่ได้เกาะเลยเลย
นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ติดลมเทมือเศร้าครับผม
เหยียบจมมันคือแต่ตัวก่อนตัวยาว
แต่ว่ารถอื่นบ่สามารถเข้ามาซอยได้ครับ กิ่งกลางหาสังอุยครับมาทันทีครับผมอาจสิคำแน่ครับมืดแน่ครับได้เบิดครับผม
มาแล้วครับ
ยางมายางมา เดินเดิน
เดิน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  เดินมาอีกเดินมาอีก ร้อยครับ
นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ใช้บริการทีมงานช่างอุ้ยครับ ค่าแรงบ่แพงสำค่าลากเอ้ยค่าลาก บ่แพงสำค่าซ่อมแล้วครับ <laughs> ขอโทษหลายๆครับบอกกลับกันครับผม เก็บอุปกรณ์ครับ
เอามีดในรถที่ละเอามีดในรถที่นี่ พอปาดได้บ่
จบแน่นอนครับ เก็บแต่จบครับใช้บริการทีมงานช่างอุ้ยครับ
ต้องย้ำมาไหน
ไม่ขึ้นแมวตังครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ช่างอุ้ยช่วยได้ครับ ปรึกษาหารือครับจ้างไม่จ้างไม่ว่ากันครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับความคิดหอดคิดถึงครับ
ได้แล้วได้แล้วก็ต้อง
เช็คความพร้อมครับผม ว่ามีไหมค่าในใบแท็กบอ มีกระสอบไหมต้องตัดออกก่อนนะครับ หน้าตาคนขับครับ สิทธิ์เจริญการสร้างครับผม อำนวยการโดยป๋าโบท จัดให้ หลุมแหลกแหกมานครับผม
ฝนเล่นไง เดียวเท่านั้น
นี่ครับ นาลอกครับนาลอกเป็นเหตุสังเกตได้ครับ
หน้าเขาหลอกว่าอาจารย์
บ่เป็นหยังหรอกครับปีนี้ฝนมันดีแน่
พี่เขายังบ่ลงอยู่เนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอย่าไปโทษนาลอก เออ
ฝนนำมือว่าน
ทีหลังบอกเพิ่นเอาเต็นท์มากางก่อนไหม
แต่การเกี่ยวยังบ่อยู่
บอกกางก่อนเกี่ยวเขาจะบ่โดนฝน นี่ครับขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ส่องไม้ครับมือไม้หัดถ้ำครับผม ฝากน้ำพี่น้ำนองครับกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ครับผม
เทพตาสวดครับ
มือใหม่หัดทำครับ เก็บอุปกรณ์ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับเห็นแน่บ่เห็นแน่ครับ ขึ้นมาแล้วครับเจ้าสิทธิ์เจริญครับผม ตกหลุม ยานอวกาศฮึ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดบ่วะ พื้นที่ชายแดนครับ อันนี้ผมเป็นชายแดนจังหวัดนะเป็นชายแดนอำเภอครับ
คนขับบ่ทิ้งพื้นที่
ปลอดภัยแน่นอนครับ ใส่ทีมงานสร้างอุ๋ยครับปลอดภัยแน่นอน คิดบ่ออกบอกบ่ถือครับช่างอุ้ยช่วยได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อท่านใดที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ